โอเคโฆษณา
実にクオリティの高い。
ไม่ชอบไม่ชอบ โอ้ควายด้วยทำไมเป็นตัวเก่งๆ เนี่ยตัวเก่งนะ โอ้ยไม่ถึง อะไรเนี่ย เฮ้ย โดนเลยตีนเลยวะ ไม่ถึงตีนเสียใจ เดี๋ยวก็ขึ้นครับเดี๋ยวก็ขึ้นไม่ต้องห่วง คือคุณซีนเป็นตัว เอสความแม่น เอสความแม่นนะครับพนิช โอ้สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย โดนดิ โดนดินี่ฮะ